สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวกุ๊กเขมราฐแล้วกับ บาโจดีไซน์อื้อเฮาบ่ได้พ้อกันหลายมื้อแน่เนาะโอ้ยดีใจแฮงวันนี้ได้มาพ้อกันได้มาเว้านำกัน
แม่นครับ อืม
นั่นแหละบ่าวโจ
มื้อนี้ อืม
มื้อนี้เฮาสิเว้าเรื่องหยัง
แอน อรดี
อ้อเกิดหยังขึ้น
กับบอยศิริชัย
เออ
เกิดดราม่าอีกแล้วพี่น้องครับ
อืมอ๋อ ฉันเห็นไอ้วิดีโออยู่
อืม
มีคนปั่นแม่นบ่
แม่น
อ่ามีแชทลับส่งคนไปหาบอยแม่นบ่
แม่น พยายามส่งข้อความไปหาบอย
อืม
สิให้เพิ่นน่ะ มีปัญหากันบ่หรือว่าเลิกกันบ่จั่งใดแหม
อื ม นั่นแหละ เออพ่อข่อยพ่อข่อยเขาไปฟังแอนเพิ่นว่านะเพิ่นว่าพวกที่ส่งข้อความมาน่ะ
อืม ครับ
มันก็จอบอยู่คู่มือแหม จอบให้เพื่อนห่างกัน
อืม
เวลาบอยกับแอนน่ะห่างกัน อ่า แล้วก็มาปั่นมาบอกว่าจั่งสิอันให้รักตัวเองให้มากๆนะ
ครับ
อ่ะทิมผู้นี้ซะ
อืม
มีเศรษฐีรออยู่
อืม
อ่ะส่งไปหาบอยเนาะเออ
อืม ๆ ๆ
แล้วก็อันอยู่กับเจ้าน่ะบ่มีความสุขดอกว่าซั่นว่าแอนกับบอยอยู่นำกันบ่มีความสุขป๊าด
อืม อืม จั่งใดคือรู้ว่าเพิ่นบ่มีความสุข
เออ เขา
เราเห็นซุมื้อนี้เพิ่นก็ใช้ชีวิตมีความสุขกันเดะล่ะ
ใช่ เขาก็ออกหน้าออกตาเขาก็จริงจังจริงใจ
อืม แม่น
ทั้งบนเวที
อืม
ทั้งข้างล่าง ทั้ง
แม่น
เรื่องทั้งเรื่องจริง ทั้งเรื่องการแสดงใช่ไหมก็คือโอ้ยทุกอย่างอ่ะ
อืม แม่นครับ
เพิ่นก็เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วเนาะว่าเพิ่นฮักกันด
แม่นคีรับ
อืม นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นแฟนคลับคนเนี่ยบ่รู้ว่าเป็นแฟนคลับจริงบ่หรือว่าจั่งใด เป็นหยังคือส่งไปแบบนี้แหม
ใช่ ใช่ฉันว่าคนไม่หวังดี
ใช่ ถ้าหวังดีกับเขาก็ต้องอยากเห็นเขามีความสุข
อืม อืม
เห็นเขารักกันเราก็ต้องยินดีแล้วก็สนับสนุนกับเขานะครับ
ใช่ ใช่ หวังอะไรคะคุณหวังอะไร
อืม
อ่ะเอาเปิดแชทลับมาเด้อบ่าวจุ
นั่นตั่ว อ้าว แอน อรดีก็เอาแชตมาอ่านเนาะครับเนาะพี่น้อง แชตที่ว่ามีแฟนคลับคนเนี่ยส่งไปหาบอยศิริชัยเพิ่นว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง
อืม อืม ส่งข้อความมาหาบอยว่าจั่งซี้แหมพ่อแม่พี่น้อง
อืม ครับผม
บอกว่าจั่งซี้ พี่ฝากให้คุณคิด คุณรู้ไหม น้องแอน เดี๋ยวนี้เขาไม่มีความสุขหรอก
อืม
เขามีแต่ความทุกข์ว่าซั่นื
อ ม
อ่าอยากให้เข้าใจน้องบ้าง บอกรัก บอกว่ารักน้องมาก แต่การกระทำของคุณมันไม่ได้รักน้อง
อืม
อ้อสงสารน้อง เจอคนที่ไม่ดีพอ อีกอย่างก็คือเจ้าชู้ติดผู้หญิงว่าบอยเจ้าชู้
นั่น ก็คือบ่เห็นเจ้าชู้จักเทื่อ
ป้าแรง โอ
บอยศิริชัยทุกมื้อนี่ก็คืองานมีงานเต็มหมดทุกวัน
้ ใช่
บางมื้อก็มีรับเชิญของแอน อรดีไปโตเพิ่นก็ติดกันตลอด
ใช่
ถ้าวันไหนไม่ได้ไปด้วยกัน
ใช่แล้ว
เขาก็จะโทรคอหากันหรือว่าไปหากันตลอดอือ
ใช่ ให้เวลากันไปหากันอืม ถ้าอยู่ใกล้กัน
แม่น ก็มีอีกบ่ว่าจั่งซี้ครับ
อ้อ อ้อ
ลองคิดดูนะ คุณมีอะไรดีหรือเปล่า อืมคุณทำให้เขามีความสุขหรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณไม่รักเขาก็ปล่อยเขาไปหาคนที่ดีซะ รู้ไหม มีผู้ชายที่รอแอนอีกเยอะ คนที่เขาต้องการแอน พร้อมจะดูแลแอนอีกเยอะ อืม แม้กระทั่งคนใกล้ตัว
อืม
เขายังรอแอน ตราบใดที่ยังไม่มีทะเบียนสมรส หรือมีลูกหรือแต่งงาน
อื ม
ทุกอย่างบอกได้คำเดียวว่า เกิดขึ้นได้หมด เพราะเปรียบเสมือนว่าแอนยังโสด อืม
อืมโสดจั่งใดเนาะ
แมนยังไม่มีใครเป็นเจ้าของจบ อ่า ที่สำคัญเศรษฐีเมืองขอนแก่น
อ้อ
นั่งรอแอนอยู่ ถ้าเธอให้เกียรติแอนมากกว่านี้จะดีมาก แค่เธอพูดว่ารักแอนบนเวที ใครก็พูดได้
พูดได้โอ้โห
เอา
เออ
เอาที่สำคัญก่อน
จะเป็นหูเนาะ
ไปฮู้ได้จังใดว่าเศรษฐีเมืองขอนแก่นรออยู่
เออ ว่ามันจะของนะบออืม
อืม บ่รู้คือกัน แล้วใครเป็นคนส่งข้อความมาแหม
อืม
ต้องการอีหยัง
เลยบอกว่าบอยเจ้าชู้นี่นะ
อืม
บอยเป็นคนบ่ดี บอยติดผู้หญิง
อืม อืม
บอยเฮ็ดโตบ่ดีโอ้ยที่เห็นมาเนาะแฟนคลับเนาะ
แมน
ดีปานใดกับลูกน้อง
ดีกับทุกคนเลยกับแฟนคลับหน้าเวทีก็ยังดี
เออ ดีกับทุกคน
เอา
ใช่ ขนาดเมื่อวานน่ะโดนทำร้ายใช่ไหมก็ยังไม่ด่าไม่อะไรเลย
อืมแมน
ก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงเราก็แค่เตือน
อืม
เราก็แค่ออกมาเตือนโพสต์เตือนบ่ให้กระทำจังซี่กับผู้อื่น
แมนแมนแมนครับ อืมอืม
เออ จังซี่ก็ว่าได้เนาะ
แม่นพี่น้อง
เออ
แล้วก็บอกว่า บอยบ่ให้เกียรติครอบครัวแอนบ่ให้เกียรติแอน
บ่ให้เกียรติตรงไหน
ไม่ให้เกียรติตรงไหน
ใช่
บอยศิริชัยเป็นสุภาพบุรุษมาก เท่าที่เราเห็นเนาะทั้งหน้าแล้วหลังเวทีแล้วก็การไลฟ์สดทุกอย่าง
ถูก ใช่ ใช่
บ่ว่าจะเป็นการที่ว่าพาแอนไปหาพ่อกับแม่มื้อนั้นก็ไปกินข้าวกันแล้วล่าสุดที่ว่ามื้อนั้นน่ะ
อ่ะ อืม อืม
ที่ว่าแอนไปส่งอยู่บ้านน่ะ
ส่งอยู่บ้านตอนตีสี่ก็คุยกับแม่ก็กอดให้กำลังใจแม่
อืม อืม แม่น นั่นตัวครอบครัวเขาฮักกันปานนี้
บ่ให้แม่ตกใจ
อืม
แม่นโอ้โห ฉันเห็นฉันก็ยังอุ้ยรู้สึกดีใจภูมิใจนำเลยเพิ่นก็ฮักแม่ของแม่บ่อยจังซี่แหม
แม่นครับ อืม
อ่ะแล้วเพิ่นบ่ให้เกียรติหม้องใด
อีหลีพี่น้อง
เออ ตั้งแต่เท่าฉันเห็นมาน่ะบ่แม่นแต่เพิ่นลงคลิปเองคนอื่นเขาถ่ายคลิปเพิ่นน่ะอ่ะเขาถ่ายตัวอย่างที่ดีโอ้ยบอสบอยเป็นสุภาพบุรุษเป็นผู้นำที่ดีเออเป็นหัวหน้าที่ดี
อืม อืม ครับ อืม
ก็เป็นคนที่ดีผู้หนึงแหละอ่ะพ่อแม่พี่น้องที่พ่อแม่พี่น้องเห็นน่ะ
แม่นครับ
แล้วเพิ่นเคยมีข่าวเสียบอกเกี่ยวกับผู้หญิง
แล้ว บ่มี
ฉันก็ไม่เคยได้ยิน
บอยศิริชัยนี่เป็นศิลปินที่แทบบ่มีจากมีข่าวบ่มีข่าวเสียเลยอืม
ว่ามีข่าวเสีย
อีหลี
นั่นแหละ ฉันไม่เห็นแกออกมาด่าออกมาว่าออกมา
แม่นแม่น
อ่า ว่าแฟนคลับว่าผู้นั้นผู้นี้ใส่ร้ายป้ายสี
อืม แม่นครับ
ฉันก็บ่เคยบ่เคยเห็นเลยเออมีแต่ข่าวดีๆเสมอมา
อืม อีหลี ทั้งๆที่บางคนนะ
อืม
ด่าเพิ่นหรือว่าวิจารณ์เพิ่นเสียหายๆเพิ่นก็ยังออกมาเว้าแบบว่าดีๆเลย
บ่ออกอืม ใช
แล้วก็ไม่ได้โกรธแฟนคลับคนนั้น
่
หรือว่าคนที่วิจารณ์เขาด้วยนะ
ใช่ บอสบอยนะ แกจะเป็นคนคิดบวกบาโจ้
อืม อืม
แกจะเป็นคนคิดดี อย่างเช่นรถอุบัติเหตุไม่มีประกันนี่
อืม อือฮึ
แกก็บอกไม่เป็นไร
อืม
อ่า เขาหาเงินให้เราเยอะแล้ว รถตู้คันนี้หกเจ็ดปีแล้วถ้าเอาชีวิตคนไว้ดีกว่า
อืม
เพราะว่าคนมันสร้างใหม่มันไม่มาบ่ได้
อืม แม่นครับ
รถตู้มันหามาได้
อืม
หาเงิน หาทั้งหน้าหาจั่งซี้ก็ได้จั่งซี้แหมเออ
ครับ
แล้วชีวิตคนหาบ่ได้อู้เราคิดบวกคิดดีมาตลอดแหม
อืมอีหลี
เออ
แล้วอีกข้อความหนึ่งบอกว่า เห็นว่าแอนเนี่ยบ่มีความสุข เขาอยู่กับคุณแล้วเขาไม่มีความสุข
อืม อ่า
บ่มีความสุขตรงใดซุมื้อนี้เห็นเพิ่นอู้ย
ฉันไม่เห็นมีข่าวอืม
งานก็ปังอืม งานก็ปังก็รุ่ง
เออ
ความรักก็คือหวานสดใสตลอดเวลาไม่เคยมีเรื่อง
หวาน ใช่
ทะเลาะกันหรือบาดหมางอะไรกันเลย เขาหวานกันตลอดเวลาพี่น้อง
ใช่ หวาน หวานกันจนว่าวางแผนมีลูกกันเห็นบอน่ะ
แม่น
ใช่ เห็นไหม
อืม
แล้วก็งานแต่งก็จะเริ่มในปีหกเจ็ดนี้ใช่ไหม
แม่นครับ
อู้ฉันอยากไปเนาะคือสิยิ่งใหญ่หมอลำ
อืม อืมอืม
คือสิเต็มวงคือสิหยังคือสิแหม
แล้วแอนอรดีก็บอกว่าจั่งซี้ว่า เพิ่นบ่ได้ต้องการคนรวย
อืม
ที่สิมาต้องมาดูแลเพิ่น เพิ่นหาเงินด้วยเจ้าของเองได้ เพิ่นภูมิใจที่จะหาเงินแล้วเพิ่นมีความสามารถพี่น้อง
ใช่ ถูก
งานของแอน อรดีข้ามไปฮอดปีหน้าแล้วก็แทบไม่มีวันว่างเลย
อืม
อืม แล้วเพิ่นวางแผนครอบครัวกันซื้อที่ซื้อรถนำกันแล้ว
นั่นแหละ ใช
พี่น้องวาง่ แผนแต่งงาน วางแผนจะมีลูกนำกันแล้ว
อืม
อืม
วางแผนดีมาทุกอย่างแล้ว
แม่น
จะมาปั่นให้เขาทะเลาะกันทำไม จะไปส่งอย่างนั้นทำไม
แม่น
ถ้าคุณหวังดีกับ อ่า นักร้องกับ เอ่อ คุณชอบแอนชอบบอยอย่างเงี้ย
อืม
ไม่น่าจะแบบไปสั่งให้เขาทะเลาะกันผิดกันเลย
แม่นครับอืม
อันนี้แสดงว่าเจ้าบ่หวังดีดอก
อีหลี
เออ เจ้ามาเฮ็ดจั่งซี้
ควรที่จะสนับสนุนเพิ่นเนาะ
อืม ถูก
อืม เพิ่นเห็นเพิ่นฮักกัน เราควรจะยินดีด้วย
ใช่
ไม่ควรจะมาส่งอะไรแบบนี้ อืม
อืม เราเห็นหน้าเวที เราเห็นแกถ่ายคลิปหลังทำงานหลังอะไรอย่างเงี้ยก็มุ้งมิ้งน่ารัก
แม่น
เออให้เกียรติกัน
อืม
เออ เจ้านี่มาหาปัญหาอันเนาะ
จัก นั่นตั่ว
เออ
จักไปรู้มาแต่ไส
แม่น เราถ่ายคลิปลงล่าสุดที่เราออกมาเว้าน่ะแอนอรดี
อืม
เราก็ว่า อันนี้ก็คนของข่อย ข่อยจริงใจ
อืม
ข่อยจริงจังปานใดเออ
อืม
จะสิมาหาว่าหาส่งนั่นส่งนี่เฮ็ดให้เราบ่สบายใจ
แม่น อืม
ให้บอสบอย ให้บอยเราบ่สบายใจเฮ็ดหยังระวังสิ
แม่น
ข่อยก็ฮักของข่อยแล้วว่ะ
อืม
เออ
เพิ่นได้เลือกแล้ว
ใช่ เขาเลือกแล้ว
อืมถือว่าเพิ่นได้ตัดสินใจแล้วแหม
ตัดสินใจแล้วสิ เพราะว่าการกระทำอ่ะ พี่บอยน่ะก็ดีทุกอย่างแหม
อืม
เออ ให้เกียรติแอนอรดี
แม่น
ให้อิหยังจั่งซี้ทุกอย่าง
ก็เป็นผู้ชายที่ดี แล้วแอนก็เป็นคนน่ารัก
ใช่
ก็คือสองคนนี้เหมาะสมกันมากแล้ว
อืม เหมาะสม
เชื่อว่าความรักของเพิ่นน่ะเหนียวแน่น ต่อให้คนจะพยายามมาปั่นมาสร้างอิหยังให้เพิ่นเลิกกัน
อืม
สร้างกระแสให้เพิ่นเลิกกัน
แม่น
บ่สำเร็จดอกครับพี่น้องอีหลี
บ่สำเร็จดอก
เพราะว่าเพิ่นรักกันเหนียวแน่นกันมาก
อืม
อืม
เฮ็ดไปก็บ่สำเร็จดอก คนเฮ็ดน่ะ
แม่นครับ
อา เรามาสนับสนุนเพิ่นดีกว่าเนาะ ให้กำลังใจเพิ่นดีกว่า
อีหลี ครับผม
อ่า เราสองคนก็มาฝากแค่นี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น ครับก็ฝากแอนกับบอยแหน่เด้อ
ค่ะ
อ่านได้อยู่แต่ก็อย่าไปซีเรียสเนาะพี่น้องเนาะ เรารักกันแล้วก็มีคนรอสนับสนุนน่ะอีกเยอะมาก
แม่น อืม
แฟนคลับบ้าน เอ บี แฟนคลับที่สนับสนุนให้แอนบอยแบบรักกันเนี่ย
ใช่
หลายคักเป็นแสนเป็นล้านคนเพราะฉะนั้นแล้วกับคนกลุ่มหน่อยที่ว่าพยายามมาปั่นให้เราเลิกกันเนี่ย
หลาย เหนียวแน่น อืมปั่นน่ะ อา
อย่าไปแคร์ครับอ่านแล้วก็ผ่านไปเท่านั้นล่ะ
อย่าไปแคร์
อืม
ถูก
อีหลี
ก็นั่นแหละ เราส่งกำลังใจให้ อ่า แอนกับบอยเนาะกับทีมงานกับทุกคน
ครับผม อืม
สู้ๆต่อไปค่ะ
ครับผม
ผ่านอุปสรรคหยังก็สิถิ่มมันไป
ครับ
นั่นแหละ คิดดีทำดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไปละค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม